เดี๋ยวคอยดูนะ นี่กองกันอย่างนี้ใช่ไหม อืม คอยดูนะครับท่านผู้ชม เห็นกองกองกัน เอ้ยทำไมมัน ปกติแล้ว อึ่งไม่เคย ปกติต้องแบบหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับ รอดูรอดูรอดู นาทีระทึก อึ่งกินอยู่บอก เดี๋ยวกินก่อน รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดให้นะแม่แม่ ความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยอึ่งว่า เห็นเป็นกองใหญ่ๆอย่างนี้ หนูเอาไปไว้ไหนล่ะ อืมไว้ในพุงถามแปลก แต่พุงก็รู้ว่าใหญ่ขนาดไหน อย่าเดินไปย่องไปชื่อ สบายใจแท้เหลา อืม สบายใจแท้เหลาอาชีพ เอายังยังรอดู นาทีระทึก ระทึกไหม ยังครับยังไม่ระทึก เอ้ยวันนี้กินเป็นระเบียบเรียบร้อย เออ ปกตินี่ ปกตินี่จิ๊บ เรียบร้อยแล้ว เปรียวปลาเปรียวปลาแล้ว หมาไม่หากินหญ้าหรอมันไม่ใช่อาหารหมานะ อาหารหมามัน เป็นอาหารเม็ด ไล่หมาก่อน อย่ามาแย่งความอ้วนฉันนะ นี่มันคือความอ้วนของฉัน เฮ้ยเอาละเริ่มละ เริ่มละเอาไปไว้ตรงนั้นกองหนึ่ง ตรงนี้กองหนึ่งอาชีพเอาไปฝากแม่เหรอจ๊ะนั่นไง นี่ขยี้ก่อนให้แม่กิน ไหนดูซินี่เตะเล่นเลย อืมนี่ทีหนึ่ง อ่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ หลอกเสือหลอก ใจเย็นเสือใจเย็นโอ้ เอาแล้วเอาแล้วแม่จิกไปกินแล้วหนึ่งอัน เฮ้ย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  เฮ้ยปิ้วปลาเล่นแล้วหนึ่งอันนี่ ปลาเล่นหนึ่งอันแล้ว ปลาเล่นหนึ่งอัน เฮ้ย อืมอืม อืมอ่ะสองอันแล้วเริ่มเริ่ม เริ่มกระจัดกระจายแล้ว ครับทำไงต่อ ยังยังไม่คึกนะครับ เฮ้ยจึ๊บอ่ะสามอันแล้วโยนไปให้เจ้และไพบูลย์กิน อ่า เอาอ่ะสี่อันแล้วโยนออกไปข้างนอกเออ เฮ้ยเฮ้ยคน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  เอออึ่งนี่รวย อึ่งผู้ใจดีโยนให้คนนั้นคนนี้กินอ่ะนั่นอ่ะนั่นไงนั่นไง เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ โยนใส่บักทายดิกันหน้าวะ มันใส่วะนี่ ทำไงได้ อาหารเยอะโยนเล่นจะเป็นไร แหม เกิดมาบนกองอาหาร เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่าโน กินไปเดินไปนี่ โยนทั้ง บนนี่ก็โยนได้นะ เฮ้ยจึ๊บ นี่ อืม เฮ้ยเฮ้ย อืม ว่าไงหญิงโน เล่นพอใจยัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โซ่ ไม่เอาแป๊บนึงแป๊บนึงเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเดินไปจากนี่เลย ฮะ เหรอ อาชีพเดินเล่นนะ เอาไปให้แม่หน่อยลูกแม่มีอะไรกินเลย เพราะว่าแม่ต้องผูกตรงนู้น แม่ก็มือวาวมือวาวมือยาวนะ สาวได้สาวเอา รู้สึกคันแข้งคันขา อยากเตะปากคน เตะโดนตรงไหนก็ได้เอาเนี้ย กินไป เล่นไปนะครับ ภาษาของอึ่งเผา อย่ามาว่าฉันอ้วนนะ มันเจ็บใจ เขาเรียกว่าสมบูรณ์ เอาไขมันไว้ใช้หน้าหนาวอาทิตย์นี้ เฮ้ยไหนดูสิ ต้องผมใหม่จ้ะผู้ชายชอบอาทิตย์จึบจึบแหม เอาลงแล้ว มีการเลือกอาหารกินนะ เออเลือกไว้สักพักหนึ่งครับ วิ่งกระจายทั่วเนี่ยคอยดูนะ อาชีพ เฮ้ยโน กินแล้วอยู่เฉยๆได้ไหม เออดูกินนะโยกเหมือนกันเลยนะแม่ลูกนะเฮ้ย อันนี้โยกสองเก้านะ อันนั้นโยกเก้าเดียว อืม อาชีพ อืม ทำไรอะ อาชีพ ฮะ โอเค <laughs> ไหนเอามานี่ดิเอามานี่หน่อย โน ไอไปเตะของพี่บัวได้ไงลูกเป็นรอยเท้าวงกลมตรงไหนตรงไหนเตะเข้ากลางเป้าโอ้ยอะไรผ่านมาวะ ไหนดูดู เอาปลุกความคึกโนหน่อย จะเอารอยเท้าไปอาจิ๊บ อาจิ๊บแหมผมบอกว่า ตุ๊กตาตัวนี้เล่นได้หลายวันเลยโอ้โหดูโน โนโน ไอโนโน
เอารักกันก่อนรักกัน
อ่ะรักกันก่อนอันนี้อันนี้ อะดูอาจิ้ว ขาหลัง เฮ้ยอาจิ้ว แรงเตะแรงไหมแรงไหมแรงไหมสะบัดเลยนะ
ให้น้องขี่หลังหน่อย
อาจิ้วอาจิ้วโอ้โหที่เป็นคลิกที่เป็นคลิก อาจิ้วโอ้โห โดนตุ๊กตาบอกตายแล้วตายอีกมาอยู่บ้านนี้ เอ้ย
ไอ้บัวเล่นก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกว่ามาถึงบ้านนี้ยังไงก็ตาย ให้ฉันตายแบบสามวิไม่ได้เหรอ เธอมันจะเอาฉันมาทรมาน อ่ะเฮ้ย อารับบัได ไม่ไม่ถึงบัวหรอกตุ๊กตานะดูไปแล้ว อืม มันเจ้ากระหายน้ำกระตุนนะ นะครับเฟี้ยงไปทั่วแล้วไป แค่นี้แหละมากวนโนวันนี้เท่านี้นะครับผม ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ